ไม่มาสักที หิวน้ำจะตายอยู่แล้วไหนอินตา
แม่พนาย
โอ้
ห่อนบอ
ก็ร้อนนะสิแหมถามได้ ใช่ไหม ใช่สิ โอ้ย ตามจังเลย เอาไงดีวะเนี่ย
แต่งตัวเหมือนจะไปรำถวายพญานาค
ชุดเขา
โอ้ยของใครก็ไม่รู้ยืมก่อนนะ
หยิบทองแดง นั่นกูทำเสียงมอไซค์ให้เขาด้วยนั่นน่ะ
ขับมอไซค์
ขับมอไซค์
เฮ้ย มึงว่า พวกพรเทพวัฒนาเขาเล่นอย่างเราปะวะ
ไม่รู้อาจจะมีหลายทาง
นี่มาตรฐานเลย
ยัง
ฮะ
ยังไม่ตามไปอีก
ก็แป๊บนึงดินางเอกขับมอไซค์แล้วอะ ไปไงทีเนี้ย ฮะ ขี่อะไรนะครับ อ๋อจักรยาน
จักรยาน
มาเล่นมา
เฮ้ย ชวนเขาเล่นได้ไง
เอานะหยอกหยอกครับไม่ไป จักรยาน
ต้องฉีกแล้ว
ฉีก ฉีกโล ดูได้เด็กวันนั้นมาเปล่า เอานี่นะไปง่าย
อะไร
ๆขับเรือ ขับเรือรู้อีก ขับเรือ เขาสอนว่าอย่าไว้ใจ มนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหน
เฮ้ย
ด
เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไร
ขับขาน โอเคป่ะ หลงหลงเลย
หามาตรฐานได้จากไหนวะเนี่ย ดีมาทั้งเรื่อง มา
ไปยัง
ขับขานขับมอไซค์กัน
ไป
เล่นกัน แล้วเขาจะหามาเล่นปีหน้าไหมเนี่ย
ไป
อยู่ไม่ได้วะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้ไก่ เฮ้ยไอ้ไก่ทำอะไรอ่ะ
ขับเลือด
โอ้โห ไม่พอดี อืม
ทำอะไรอ่ะ
ขับกล่อม รับชมการแสดงต่อไปครับ